สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้พี่ชู เอาตัวอย่างกางเกงรีวายปลอม นะครับมาให้ดูเลยนะครับ
Wow.
คลิป ก่อนหน้านี้ก็จะเอา <coughs> รูปภาพมาเปรียบเทียบให้ดูว่าแท้กับปลอมเนี่ยมันมันแตกต่างยังไงถูกไหมครับแต่คลิปนี้นะครับผมจะเอารีวายปลอม มาถ่ายให้ดูทีละชิ้นเลยว่า เราจะดูตรงไหนว่าเป็นปลอมแล้วก็งานของปลอมเนี่ย สังเกตยังไงนะครับ เพราะเวลาเราไปเจอตลาดนัด <coughs> เราไม่มีตัวเปรียบเทียบถูกต้องไหมครับเราก็จะเอาตัวปลอมให้ดูเลยว่า detail ของกางเกงตัวปลอมเนี่ย อันนี้เป็น bigE ริมแดงนะครับ Levi's เอ็กซ์ เอ็กซ์ ด้วย <laughs> เอามาให้ดูว่า detail มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเราก็มาดูกับ bigE นะครับตัวนี้เป็น bigE ริมแดงห้าศูนย์หนึ่งนะครับก็คือเป็นรุ่น ตัว แพงของห้าศูนย์หนึ่งเลยนะคือนี้ปลอมตัวแพงเลยนะเรามาดู ที่ชิ้นแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ตัวป้ายครับ ตรงป้ายเนี่ยครับก็ใช้หนังแท้นะเป็นเป็นหนังแท้ในการ ในการทำนะครับแต่สังเกตว่า วิธีการเย็บนะครับเห็นปะยังมีด้ายลุยอยู่ และตัวสกรีนเนี่ยสังเกตว่า มันจะไม่ไม่เนียนเหมือนของแท้นะครับเห็นปะก็จะเป็นเป็นตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ เลยก็เป็นห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น <coughs> เป็นตัวหายากเลยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผ้าเป็นใช้ผ้าสิบสี่ออนในการผลิตนะครับก็จะมี นี่มีย้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวป้ายก็เป็น bigE นะตัวนี้ค่อนข้างดูยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งเล่นรีวายนะครับดูยากนะครับสำหรับ red tab ตรงนี้นะครับก็เห็นป้ายแล้วตัวนี้ก็ ตัดสินใจได้หนึ่งที่แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเจอส่วนมากก็จะเจอตีเป็นรีวายห้าศูนย์หนึ่ง bigE เลย ซึ่งของแท้ไม่มีนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีริม <laughs> สังเกตกระดุมนะครับลักษณะกระดุมเห็นปะ กระดุมมันจะเป็นนี่ลอกแล้วนะ ของแท้ก็จะเป็น ทองเหลืองนะ ไม่ไม่ไม่ดำนะครับไม่ลอก ส่วนด้านในนะครับ สังเกตแรกเลยนะครับหยิบห้าศูนย์หนึ่งมานะครับก็จะเห็นตัวนี้ตีเป็นห้าศูนย์หนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็กลัวเขาไม่รู้นะว่าเป็นห้าศูนย์หนึ่งนะครับถ้าเห็นอย่างนี้ลึกๆลึกลึกลักษณะนี้นะครับให้ตีไปปลอมเลยนะครับ แล้วก็ไปบวกป้ายเมื่อกี้อันนี้ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่สังเกตง่ายๆนะครับ ตัวผ้าตัวนี้เดินลูกโซ่ครับ อันนี้วีสติกไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้นี่อ่ะเปิดมาอีกอย่างหนึ่ง เป็น <laughs> ผ้าอ่าเขาเรียกผ้ากระเป๋านะตรงนี้ ก็ปั๊มว่า bigE ล็อตห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับก็ตรงนี้ก็ปลอมนะครับของแท้ไม่มีสกรีน แบบนี้นะครับก็เห็นขนาดสกรีนยังเลอะเลยนะ ตัวสกรีนก็เละเทะนะครับสำหรับของปลอม แล้วก็มาดูป้ายแคร์กัน นะครับตัวนี้เป็นป้ายแคร์ในของปลอมก็จะตีห้าศูนย์หนึ่งนะครับเม็กซิโกนะครับ มันไม่ไม่ไม่ตรงแล้วตัวนี้ห้าศูนย์หนึ่งเป็น อเมริกานะเม็กซิโกนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ ตัวนี้ Made in Mexico นะครับ สังเกตป้ายแคร์ตัวนี้นะครับ ก็ของแท้มันจะ ตัวฟอนต์หนังสือเนี่ยเขาจะเล็กกว่านะครับ แล้ว ตัวผ้าเนี่ยจะไม่กระด้างแบบนี้นะครับ ดูกระดุมมันบ้างนะครับ และที่สังเกตอีกตัวหนึ่งก็จะให้สังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่ปลอมกันง่ายๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะตัดตัดเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูตรงนี้อีกทีนึงครับ ก็ ถ้าดูว่าเป็นตัดเหลี่ยม แบบนี้ก็ตีปลอมเลย ของแท้มันจะนี่ ตัดมาอย่างนี้ นะครับ ก็ดูง่ายๆ อันนี้ก็ ตรงกระเป๋าตัดเย็บรอยเย็บเป็นไงเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ ก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะ ไม่ค่อยเรียบร้อยสำหรับการฝีเข็มการเย็บนะครับ แล้วก็ตัวริมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นริมแดง ตรงนี้ค่อนข้างใกล้เคียงนะ เดินลูกโซ่ใกล้เคียงนะครับ อันนี้ดูไม่ค่อยออกนะครับ ก็ สำหรับคนที่ อยากรู้ว่าไอ้ของปลอมเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตะกลับตะเข็บดูด้านในบ้างนะครับ มาดูด้านในต่อบ้างนะครับ ก็เห็นว่าด้านในก็จะเป็นเดิน เป็นริมแบบนี้นะครับ ริมแบบนี้ตัวนี้เป็นเม็กซิโกนะ อันนี้ข้อจุดสังเกตก็อีกอย่าง คือของแท้ก็พยายามจะทำให้ให้มันมันเหมือนที่สุดตัวแพงที่สุดก็คือตัวนี้เป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ ก็ป้ายแคร์ตรงขอบเอวนี่เม็กซิโกนะ แต่ตรงนี้ ตี ยู เอส เอ นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มี silver line ตรงนี้ครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ เลขกระดุมนะครับห้าศูนย์หนึ่งตรงนี้ค่อนข้างดูยากหน่อยครับห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง ตรงนี้แข็งกระด้างเลยนะ ริมก็จะเป็นริมตลอดขาแบบนี้เลยทุกคน ตัวผ้าค่อนข้างดูยากหน่อยแต่รายละเอียดการเย็บตัดเย็บเนี่ยค่อนข้างดูง่ายนะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ ใครที่อยากรู้ว่าไอ้ ห้าศูนย์หนึ่งปลอมเนี่ยมันมันเป็นยังไงเนี่ยพี่ชูเอาตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วอยากให้ ให้ทำคลิปแบบไหนมาก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆ กูรูทั้งหลายที่มี อะไรแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ในการดูอันนี้เย็บ ยังเป็นรอยอันนี้อยู่เลยนะ ก็เป็นเบื้องต้นในการดูแล้วกันเนาะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยตกหล่นตรงไหนขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องเล็กๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยว อี พี หน้าจะมีอะไรมาแนะนำกันอีกฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ